สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อนะครับ ตอน 80 เพื่อนๆต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้มีผู้เล่นที่เลเวลประมาณ 76 เกือบเกือบ 80 หลายท่านอยู่แล้วยังไม่ได้เตรียมตัวนะครับ อาจจะพลาดอะไรไปเยอะนะ นี่หมีก็เลยมาแนะนำสักนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้ปีกหมีนะ ของคนอื่น ยืมเข้ากล้องเฉยเห็นมันสวยดี <laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ โอ้แต่เห็นปีกแล้วกูอยากเติมเลยว่ะ ปีกแม่งหล่อจริงหล่อแบบไม่มีเหตุผลเลยนะ อันดับแรกเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนเลยดีกว่าครับว่าเลเวล 80 เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกแน่นอนคือเราก็ต้องใช้บูปิน 80 อยู่ใช่ไหมครับบูปิน 80 อยู่ที่นี่ นี่ชิ้นส่วนมันจะเป็นสีเขียวครับ ถ้าเพื่อนๆทำ quest Monk เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 52 ชิ้น แต่มันไม่พอหรอกครับ แลกชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 30 นะ ให้เพื่อนๆแลกที่นี่ครับ part ขวาบน ถ้าเพื่อนๆอยากจะรีบใส่ของเลเวล 80 ให้ไวที่สุดเนี่ย มีแค่ทางเดียวคือเพื่อนๆต้องซื้อ part ครับ แล้วก็เอาคะแนนสะสมเนี่ย เอามาแลกตรงนี้นะครับ เห็นไหมเลเวล 80 นี่มาแล้ว ถ้า part ก่อนจะยังไม่มีถูกไหมครับ part ที่แล้วจะแค่ 70 ซึ่งตอนนี้จะมีถึงเลเวล 80 แล้ว ก็ให้เพื่อนๆรูดมา 100 ใบเลยครับ แค่นี้ครับก็จะแลกครบทั้งเซตเลยนะครับ รวมถึงว่าเราลงดันตอน 80 ก็จะมีได้ด้วยนะครับ พอเพื่อนปลด 80 เสร็จเนี่ย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ วิ่งมาทำ quest book 8ครับ นี่ book มัน book 8หรือ book 9ว่าหมีจำไม่ได้เปิดตอน 80 น่าจะ book 8แหละ ฮะต่อไปนะครับ สิ่งที่เพื่อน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 ต้องเตรียมต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวหมีจะขอพูดให้ฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้มีผู้เล่นที่ 80 แล้วยังของขาดก็ลองมาฟังหมีเพิ่มเติมเผื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถมากดดูของได้นะว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เลเวล 80 เดี๋ยวหมีจะไปเล่นแอดแล้วนะหมีจะขอดูของโจรแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูเลยแล้วกันนะครับ เจ้า Moonlight Dagger นะครับ เห็นไหมครับ การทำเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องเตรียมเลยก็คืออันแรกเลยครับ คืออะไร เจ้า Equipment Kitten Level 80 เนี่ย ตอนนี้ราคาพุ่งทะลุเพดานเลย เพราะว่า หลายคนน่ะยังไม่เลเวล 80 เยอะ แต่เขาซื้อตุนกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขากลัวว่าอนาคตราคามันจะขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้หมีก็ซื้อไป 62 อันเรียบร้อยแล้ว อ่ะวิธีการดูนะครับว่าเราใช้ของเนี่ยทั้งหมดกี่อันอะไรยังไงบ้าง คือมันจะเพาะแอดนะ เฉพาะแอดเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 62 ชิ้น เพราะว่าอาวุธชิ้นหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะใช้ 16 มันใช้ 2 ข้างคือ 32 ถูกไหมแล้วก็พวกเกราะพวกอะไรพวกนี้มันใช้แค่ 10 เพื่อนๆก็นับไปเลยเสื้อผ้าคลุมรองเท้าคือ 30 ถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดอาวุธอย่างธนูใช่ไหม ธนูมันใส่ 2 ชิ้นก็คือนับ 16 ธนูก็จะจบอยู่ที่ 46 ก้อน ธนูก็จะจบอยู่ที่46ก้อนแต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่อาวุธ2ชิ้นอะอย่างเช่นใส่โล่ หรือว่าจะใส่ดาบอย่างใส่ค้อนอย่างพ่อค้าอย่างเงี้ยพ่อค้าก็จะคิดก็คือโล่10ครับโล่10แล้วก็อาวุธ เดี๋ยวนะมันโล่10หรือว่าไอ้นี่10เดี๋ยวมีขอดูให้ดู มีเคยดูมารอบแต่จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูให้ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับ โดยที่ผ่านพ่อค้าโอ้โหผ่านพ่อค้าใช้16เลยวะ อันนี้รู้เรื่องเลยอะแล้วก็พ่อค้าใส่โล่ไหม ก็ถ้าเกิดเป็น10กับ16ก็คือทั้งหมดเนี่ยพ่อค้าหรือว่า knight เนี่ยจะใช้ทั้งหมด52ชิ้นนะ ไอ้โทษครับ56ชิ้นถ้าเป็นพวกพ่อค้าหรือ knight อ่ะ เอ๊ะแต่ knight มันใส่โล่บอกว่าถ้าจะใส่โล่นะ แต่ถ้าเกิด knight อาจจะเป็นสายหอกที่เขาใส่2มืออันนี้หมีไม่รู้เรื่อง knight นะแต่ถ้า knight ใส่2มือมันก็จะพอๆกับธนูแต่ถ้าเกิดสมมติใส่แยกเช่นหอก1อันโล่1อันเหมือนพ่อค้าอย่างเงี้ยมันจะใช้ทั้งหมด56นะครับส่วนธนูอย่างที่หมีบอกใช้แค่46น้อยสุดแต่ถ้าแอดเนี่ยหมีนับแล้วแอดเนี่ยใช้ทั้งหมด62ก้อนนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมตัวก่อนเลยไม่อย่างนั้นแล้วก็อ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูครับ ตอนนี้ราคาตลาดเนี่ยทะลุเพดานแล้วนะทะลุแบบว่า ทะลุแบบไม่ต้องซื้อแล้วอะนี่ราคาตอนนี้ขึ้นไปถึงที่ 17% แล้วจากตอนตี 5เนี่ยกับเมื่อวานเนี่ยราคายังศูนย์นะครับเพราะว่าคนแห่จะดึง อ่ะของหมีทั้งหมด62ก้อนเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวหมีจะให้ดูนะครับแสบเลยแหละ ถ้าเพื่อนๆมาดึงวันนี้เห็นปะ50ก้อนคือ 230,000 บวกไปอีก12ก้อนจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อีก12ก้อน 56,000 ตกประมาณ 300,000 นะรวมๆเบ็ดเสร็จเกือบๆ 300,000 นะครับซึ่งแบบถ้าเพื่อนๆ พลาดมาซื้อช่วงนี้ราคามันจะ active สูงมากนะครับ อ่ะคำถามว่าเราควรซื้อไหมณตอนนี้ถ้าเกิดอันนี้หมีพูดจริงๆนะถ้าผู้เล่นที่เลเวลประมาณ79ตอนนี้ซื้อไปเถอะครับเพราะว่าอีกประมาณวัน2วันเพื่อนก็ต้อง80ถูกป่ะพอ80ขึ้นมาเนี่ยหมีคิดว่าราคามันจะต้องขึ้นอย่างนี้4วันรวดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวผู้เล่นที่เขาเลเวล77 78เขาก็ต้องขึ้นมา79พรุ่งนี้ถูกไหมอีก 2-3 วันเขาก็80เหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้มันมีแต่ขึ้นอย่างเดียวหมีคิดว่าราคามันจะขึ้นสูงกว่านี้อีกครับ นอกจากว่าผู้เล่นน่ะเลเวล80กันหมดแล้วน่าจะประมาณ5วันถึงอาทิตย์หนึ่งราคาน่าจะลงอันนี้เราพูดถึงตามหลักฟิสิกส์หุ้นนะ demand มากมันก็ขึ้นถูกไหมครับ supply น้อยมันก็ตามนั้นเลยถูกไหม ต่อไปนะครับวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะอันนี้หมีพูดถึงแอดของหมีนะ สำหรับผู้เล่นที่แบบเลเวล76ถึง79ตอนนี้ที่แบบยังไม่ได้เตรียมของหมีขอแนะนำให้เตรียมครับไม่งั้นเพื่อนๆไม่ทันการแน่นอนนะพอเลเวล80เราค่อยไปดึงของไม่ทันครับของที่หมีว่าคืออะไรเดี๋ยวแนะนำให้ฟังนะครับ ของที่ว่าก็คือชิ้นส่วนการทำนี่เอง พอเรามีคริสตัลเห็นไหมครับ equipment คริสตัลแล้วก็เราต้องมีแบบแปลนเสร็จแล้วเราต้องมีของวัตถุดิบจาก monster ซึ่งเจ้ามังกรพวกเนี้ย ซึ่งเจ้า Sharp Scrape เนี่ยมันออกมาจาก Flying เจ้ามังกรแล้วก็ Wind Ghost ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยตีกัน แต่มันก็มีขายมากกว่านะครับ ต่อไปก็คือ Stone Heart Stone Heart เนี่ยใช้เยอะใช้เยอะมากแล้วก็มันเป็นอะไรที่ขาดตลาดเยอะสุดแล้ว เพราะว่าพาสน่าไม่ค่อยมีคนตีจริงๆ แล้วก็เจ้า Kobold Hammer Kobold Mage เนี่ยโอ้โหไม่มีแทบมันไม่มีคนตีเลยอะมันก็เลยของมันเลยขาดตลาดยาก รวมถึงตอนนี้ก็ไม่มีคนปล่อยเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็ต้องทำของถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวหมีจะบอกเทคนิคด้วยว่าเพื่อนๆควรจะต้องทำอะไรทุกๆ5นาทีนะ อันนี้สำคัญ ไม่งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปรอช่วง 80 นะ ไม่มีทางครับเพื่อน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 รอ 2 วันอ่ะก็ดึงของไม่ครบแน่นะ อันนี้คือหมีแค่แนะนำเฉยๆนะ จะเชื่อหมีไม่เชื่อหมีก็ได้ต่อไปก็คือ Big Scrape นะครับ ก็ drop จากอะไรเห็นไหม มังกรแมว แล้วก็ Phenomena ซึ่งไอ้3ตัวนี้คนก็ไม่ค่อยตีแต่ว่ามันยังมีขายในตลาดเยอะ วิธีที่หมีแนะนำก็คือเพื่อนๆตอนนี้ที่เลเวลประมาณ76 เกือบเกือบ79 ที่จะรอใส่ของ 70 รอใส่ของ 80 ซึ่งอะไร ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เตรียมของพวกนี้เพื่อนๆจบสิ้นแน่นอนนะ ให้เพื่อนๆเข้าคำว่า trade นะครับเห็นไหมแล้วก็เข้าว่า medium เห็นไหมคำสั่งที่2เนี่ยให้เพื่อนๆลงมาเห็นไหมมันจะมีขายอยู่ตอนนี้3ชิ้นเนี้ยไอ้ที่เพื่อนๆต้องทำเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมาดูของในร้านเองครับเพื่อนๆต้องมาดูของในร้านว่าเราต้องใช้อะไรบ้างคือเพื่อนๆต้องวางแผนนะถ้าเพื่อนๆไม่วางแผนของไม่ครบแน่นอนพอ80นะแล้วเพื่อนๆค่อยหาไม่มีทางเห็นป่ะเพราะว่าตอนนี้เห็นป่ะของยังขาดตลาดขนาดนี้เลยแทบไม่มีขายต้องรอโอ้โหว่าถ้าเพื่อนๆไม่ขยันดึงตอนนี้หมีบอกเลยนะเพื่อนๆ80ก็ไม่ได้ใส่ของพูดจริงๆนะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดของหมีนะของหมีไปเล่นแอดคอหมีเล่นสายโซก็อย่างเจ้า Stone Heart เนี่ยหมีต้องใช้ทั้งหมดก็คือ550ต้องทำเสื้อ แล้วก็ทำมีดลูน่า อันนี้คือของหมีนะ ต่อไป Sharp นะครับเขี้ยวมังกรนะหมีใช้อยู่ที่330นะครับคืออาวุธ Moonlight อาวุธใช้เยอะ330นะครับ ต่อไปเจ้า Big Scrape เนี่ย เจ้า Big Scrape เนี่ยของหมีใช้อยู่ที่440นะทำเท้ากับคุม เพราะนั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องไปดูของกันเลยเนี่ยมาดูที่ร้านตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็กดคำสั่ง3เห็นป่ะเพื่อนๆไล่ดูของเลยว่าเราต้องใช้อะไรบ้างแล้วเพื่อนๆรีบดึงรอเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปรอนะวิธีการดึงของหมีก็คือตอนนี้ต้องขยันหน่อยก็คือว่าหมีจะเข้ามาดึงทุก5นาทีเลยเห็นป่ะหมีเข้าว่า trade แล้วก็อย่างที่บอกครับ medium นะแล้วก็เข้ามาดูบ่อยๆเนี่ยทุก5นาทีมันก็จะรีที แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นสุลต่านก็สามารถกดรีได้ครับ เห็นไหมข้างบนเนี่ยขวาบนนี่จริงๆไม่ต้องสุลต่านหรอกมันแค่100เซนนี่เองนะรีได้ แต่จะมีของขายหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องเห็นไหมเนี่ยขนาดรีเป็นรอบนึงไม่มีเลยบางทีหมีเช็คไป10รอบก็ไม่มีคือตอนนี้หมีขาดแค่ Hearthstone ประมาณ200อันอย่างอื่นหมีครบหมดแล้ว ก็สำหรับผู้เล่นที่เลเวลประมาณ76 77 78ตอนนี้ รีบดึงครับไม่ต้องไปคิดนะว่าเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวฉันอีก 4-5 วันก็80แล้วเดี๋ยวของคนล้นตลาดหมีบอกเลยนะเลเวล80คนมันต้องทำทั้งเซฟนะหมีพูดถูกป่ะเพราะนั้นมันน่าจะขาดตลาดไม่ต่ำกว่า5วัน ส่วนผู้เล่นที่เขาดองพวกนี้ไว้อยู่แล้วเนี่ยเขาจะรอไปปล่อยตอนช่วง80ครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูเลยว่าจะมีคนปล่อยเยอะหรือเปล่า รอปล่อยก็คือพวกเขาส่วนใหญ่จะซื้อดองกัน 4-5 วันนี้แล้วพอถึงเวลาเลเวล80คนเลเวล80กันเยอะแล้วเขาก็จะปล่อยลงตลาดเป็นราคาสูงเลยเขาก็ได้กำไรริบลิ่วมีเห็นเพื่อนหมีบางคนดองไป 4-5 พันเลยนะ คือกะขายทีได้น่าจะได้เงินเงินซีเนี่ยประมาณสัก 30-40 ล้านเลยคิดว่านะ ก็ไม่ว่าอย่างที่หมีบอกครับเพื่อนๆก็ควรจะมาดูตรงเนี่ยทุกๆ5นาทีเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเจอของเพื่อนๆก็รีบดึงเลยถูกไหม ไม่อันนี้มีแค่เตือนเฉยๆอย่าไปดึงตอนเลเวล80ค่อยมานั่งดึงไม่ทันแน่นอนหมีบอกเลยเพราะว่าตอนนะเอาลองคิดตามสภาพหมีนะส่วนใหญ่ผู้เล่น top เนี่ยตอนนี้เขาจะ80กันลองลงมาก็อย่างประมาณหมี79เกือบๆแล้ว พรุ่งนี้ก็จะ คือวันนี้คัดผู้เล่นที่เลเวล80มีไม่กี่คนหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะคัด79ก็ประมาณน่าจะประมาณ 20-30% เยอะอยู่ต่อไปเนี่ยหมีคิดว่าวันที่3วันที่4เนี่ยก็จะคัดผู้เล่นแบบ กลางๆแล้วที่เรียกว่าประมาณ76 77ไป80ถูกไหมทีเนี้ยเชื่อหมีเถอะ คนน่ะเยอะมากคนที่รอดึงเยอะมากเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกไม่ต้องไปรอครับเพื่อนๆเรามารอทุก5ทีดึงดึงดึงเลยดีกว่าเชื่อหมี ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่มาแนะนำเฉยๆนะเพราะว่ากลัวเพื่อนๆแบบถึงเวลาเรียกว่า80มีอะไรวะฉันเร็วว่า80แต่ฉันไม่มีของใส่ถูกไหมเพราะว่านอกจากบูปินเราก็ต้องมีของทำด้วยไม่งั้นเราก็มายืนรออยู่ในเมืองแบบ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรอ่ะต้องมานั่งรอทุก5นาทีมันทรมานนะถูกปะ จะไปยิงบอสก็มันก็กระไรอยู่ไม่จะใส่ของใหม่ก็ใส่ไม่ได้ใช่ปะใช่ปะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมแล้วเรา Origin อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับผม ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ นี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้ง69แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี40บาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด 6 คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ 6 ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ 6 แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด 7 เกม และอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ